สวัสดีครับ วันนี้พามาดู SSD นะครับผมที่สั่งมาจากในออนไลน์นะครับ น่าจะมาจากจีนนะครับ ตัวนี้ครับ 120 จิก เป็นภาษาจีนนะครับ Windows ก็เป็นภาษาจีนนะครับ นี่ผมลองลง driver ใหม่นะครับ driver การ์ดจอนะครับ นี่ ภาษาจีนครับ ตัวนี้เรามาอัปเดตอย่างเดียวนะครับ มาใส่ปั๊บมันอัปเดต Windows มันเองนะครับ แล้วเราก็มาลง driver การ์ดจอนะครับผม เป็น SSD เก่านะครับ สั่งมาในออนไลน์นะครับผม เป็น Windows 10 นะครับError restart ไปก่อนครับ เมนูก็คล้ายๆกันนะครับ แตกต่างกันตรงที่ภาษาจีนเฉยๆครับ เราอาจจะดูไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลงภาษาดูนะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทย ไม่รู้จะเปลี่ยนได้หรือเปล่าครับ ไปกันต่อครับ เอา error ครับ ไม่รู้ว่าภาษาอะไรเป็นภาษาอะไรนะครับ ภาษาก็งง Control Panel Control Panel ก็หาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวลอง เซตใหม่นะครับ น่าจะอยู่ในนี้ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องคิดเลขนะครับผม เดี๋ยวดูกันครับ Setting เมนูคล้ายๆกันครับ ตัวนี้เป็นกล้อง Windows ไม่เกี่ยวนะครับ เข้าไป Setting ก่อน ตั้งค่า โอ้โห ดูสัญลักษณ์เอานะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น Android ภาษา งานเข้านะครับ นี่ตัว A มีตัว A นะครับ น่าจะเป็นภาษานะครับ
Okay.
น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ อะไรวะเนี่ย หาภาษาไทยมีไหมครับ ไม่น่านะครับ จีนล้วนๆนะครับผม สุดแล้วครับ ลองดูตัวล่างดู ตัวล่างไม่เกี่ยวนะครับ ที่เปลี่ยนภาษานะครับ นี่ลองดูตัวนี้ นี่เราลอง add ดูนะครับ
Okay.
บวกเพิ่ม นี่หาอังกฤษก็ยังดีนะครับ ลุ้นกันครับ สนุกสนานครับ ได้ภาษาอังกฤษก็ยังดีนะครับผม แต่จีนล้วนๆเดี๋ยวหาไทย อังกฤษยังหาไม่เจอจะหาไทย เดี๋ยวลองดูครับ สนุกสนานนะครับ SSD มาจากจีนนะครับ นี่ไงครับผมนี่เจอแล้วครับ ซ้ายหรือขวาครับ เดี๋ยวคลิกเข้าไป เราแอด ซ้ายไปก่อนครับ แอดไปก่อนครับ นี่ มาไหม ไม่มา ลองเข้าตัวขวาดูครับ เฮ้ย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 อย่า เอาตัวนี้ต้องเข้าไปใหม่ครับ นี่ไทยมาแล้วครับ
Okay.
แอดเข้าไปครับ นี่ไทย โอ้โห สุดยอดครับผม เดี๋ยวเราลอง เขาตั้งไว้หรือเปล่า ไม่ได้ตั้งนะครับผม ไม่เปลี่ยนครับ เปลี่ยนตัวนี้ครับ โอ้แต่พิมพ์ได้ครับผม น่าจะพิมพ์ได้นะครับ เดี๋ยวลองดู ตัวนี้เป็นสเปค AMD นะครับ A10 5800 นะครับ น่าจะ restart การ์ดจอเจอนะครับผม เจอ driver แล้ว ลองเซต2จอดู ครับ restart ก่อนนะครับ ขออนุญาต restart ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมสนุกสนานนะครับ ภาษาจีนนะครับ สั่งมา มันจะมีเกี่ยวกับหนังเป็นเว็บหนังนะครับของต่างประเทศนะครับผมเลย ลองอัปเดตดูก่อนนะครับ มาแล้วภาษาอะไรเนี่ย ขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวไป ต้องสนใจครับเดี๋ยวค่อย ตัวไหนไม่ใช้เราค่อยลบออกนะครับผม ปึ๊บนี่ภาษาไทยขึ้นแล้วครับผม
Okay.
พิมพ์ภาษาไทยดูนะครับ ขึ้นนะครับผมโอ้ใช้ได้ครับ นี่ครับ นี่โรงสีขายหมูขึ้นเหมือนกันนะครับผม โอ้โหสุดเจ๋งครับผม สุดเจ๋งครับนี่ครับ ได้เหมือนกันครับ
สวัสดีครับวันนี้พามาดู แอร์เก่า
ตัวหนังสือคุ้นๆนะครับยังขึ้นไปเป็นภาษาจีนอยู่นะครับเดี๋ยว
ผมออกมาอีกข้างหนึ่ง
คือพื้นฐานมันเป็น
แล้วก็ชักออก
Windows 10 จีนนะครับ เดี๋ยวเราลอง
จริงๆมันต้องมีเครื่องอย่างเงี้ยเนาะ
เซตตัวเปลี่ยนภาษาดูครับ นี่ตัวนี้น่าจะตั้งค่าโอ้มีเยอะนะครับผมเดี๋ยวเรา เข้าไปเซตค่า น่าจะตัวนี้นะ นี่ครับเนี่ยคุ้นๆครับคุ้นไหมครับนี่ครับผม เราก็มาตัวนี้นะครับนี่ครับติ๊กตัวนี้นะครับติ๊ก แล้วก็ติ๊กข้างบนนะครับ ครับผมโอเคไหมครับฝั่งนี้น่าจะโอเคโอเคแล้วครับ ไม่ขึ้นนะครับขึ้นแต่ภาษาไทย อังกฤษอยู่ไหนครับผม มาแต่ภาษาจีน หมดครับจีนล้วนๆ เอาไปใหม่ครับแอดไปใหม่ครับบวกเข้าไปครับ มั่วไปหมดเลยครับผม ภาษาอะไรเนี่ย หาไปเรื่อยๆครับไทยอ้าวกระโดดมาแล้ว นี่ เดี๋ยวดูโซนก่อนนะครับ อังกฤษตัวไหนครับเดี๋ยวอังกฤษ นี่ตัวนี้ครับ standard นะครับผม
Okay.
เข้าไปครับ add เข้าไปครับนี่เรียบร้อยครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับผม ตัวนี้ลบ นี่ลบออกไปเลยครับตัวนี้ก็ลบครับ ตัวนี้ก็ลบครับ ได้ไหมครับ ไม่เปลี่ยนนะครับผม ไม่เปลี่ยน ถ้าเราติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กมีนะครับนี่ เปลี่ยนตรงนี้ครับ นี่เปลี่ยนตรงนี้เอาแต่ว่า กดเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนนะครับผม เอาเซตตรงนี้ใหม่ครับ CF ตัวไหนผมจำไม่ได้นะเราก็โอเคไปก่อนครับ โอ้ได้แล้วครับ3ภาษานะครับผม เนี่ยได้แล้วครับ เรียบร้อยครับเซตได้แล้วครับผมนี่ครับ
Okay.
เดี๋ยวกด นี่ครับเปลี่ยนแล้วครับไทย อังกฤษ แล้วก็เนี่ยครับ ไทยอังกฤษมาแล้วครับผม ครับผมลองเอาไปทำเล่นดูนะครับผมสนุกสนานนะครับ Windows 10 มาจากจีนนะครับผม SSD เก่านะครับผม ดูตัวนี้ครับไปเรื่อยๆครับ มีอะไรบ้างครับ เหมือนกันครับ เว็บสั่งของนะครับ ไปครับ ตัวนี้ก็สั่งของนะครับผม ส่วนตัวนี้ครับไปเรื่อยๆครับ นี่ก็สั่งของนะครับผม ประเด็นคือเว็บหนังหายไปไหนไม่รู้ครับ อ๋อนี่ครับหนัง เจอแล้วครับมีเว็บหนังนะครับ เนี่ยครับมีหนังนะครับ แต่เหมือนเดิมครับฟังไม่ออกอยู่ดีครับ ไม่สามารถเผยแพร่ได้ในประเทศ อ๋อเขา ล็อกอยู่ดีครับ เราดูเรื่องใหม่นะครับผม อ๋อเขาล็อกประเทศนะครับผม นี่ครับเป็นบางเรื่องนะครับผม
管家往面条里加了一包砒霜，搅拌均匀后让小伙子雇主送去。没想到雇主不仅没吃，还又往面里加了一包砒霜，又让他给郑主送去。
ปึ๊บเข้าไปดูครับ อ๋อมีเหมือนกันครับหนังครับผม เนี่ยครับอย่างนี้ดูได้นะครับ นี่ครับแต่เป็นภาษา จีนล้วนๆนะครับผม ครับผม ดูเพลินๆนะครับดูหนังแบบเพลินๆดูแค่ตัวอย่างก็พอนะครับเพราะว่าเราฟังไม่ออกนะครับผม เป็นหนังมาจาก ติดมากับใน SSD นะครับผม สั่งมาจากจีนนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม สั่งของออนไลน์มาจากจีนนะครับผมนี่ครับ เป็น SSD นะครับ นี่ครับ SSD มาจากจีน ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ